สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะการ พูดถึงเรื่องของดาวพฤหัสนะคะที่จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะคะวันที่อัดคลิปวันที่ 29 นี้เป็นวันที่ดาวพฤหัสนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนอย่างเป็นทางการนะคะแล้วเขาจะอยู่ในราศีมีนไปอีกในปีหน้ายาวๆนะคะจนถึง เดือนพฤษภาคมนะคะแล้วเขาก็จะ เดินออกไปนะคะจนสุดองศาราศีมีนเนี่ยนะคะแล้วเข้าไปสู่ราศีเมษเนี่ยนะคะช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วเขาจะเดิน ถอยหลังกลับเข้ามาในราศีมีนอีกรอบนึงนะคะในช่วงประมาณ ปลายตุลาหรือพฤศจิกายนนี่แหละนะคะแล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะต้องบอกว่า เป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาพูดถึงพลังงานนะคะของ ดาวพฤหัสที่ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะให้กับทุกคนละกันนะคะการพูดถึงพลังงานในครั้งนี้นะคะจะเป็นการพูดถึงพลังงานโดยรวมนะคะดังนั้นเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะคะกับทุกคนนะคะดังนั้นคุณอาจจะต้องเอา พลังงานตรงนี้นะคะไป adapt นะคะให้เข้ากับดวงของคุณเองนะคะ โอเคนะคะ แต่สำหรับนะคะคนที่อยากจะรู้นะคะในเรื่องของดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วจะส่งผลยังไงกับตัวเราเองแบบเต็มๆนะคะ แม่หมอนะคะได้ทำมีไลฟ์นะคะคลาสนะคะในคอร์สAdvanced นะคะซึ่งเป็นการพูดถึงเรื่องของดาวพฤหัสที่จะเข้าสู่ราศีมีนนะคะพูดอย่างละเอียดทั้งหมดนะคะมีวันไหนบ้างที่ดาวพฤหัสนะคะจะส่งผลดีมากที่สุดให้กับดวงนะคะของคุณนะคะแล้วก็มีวันไหนบ้างนะคะที่ เราจะสามารถใช้พลังงานของดาวพฤหัสได้มีวันไหนบ้างที่พิเศษมีวันไหนบ้างที่เราจะต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพลังงานของดาวพฤหัสที่ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนั้นเป็นยังไงและจะเอาไปดูกับดวงส่วนตัวของเราได้ยังไงนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อมาขอวิดีโอ record ได้นะคะ ซึ่งราคาจะอยู่ที่999 บาทนะคะในไลฟ์นั้นเนี่ยพูดในเรื่องของดาวพฤหัสล้วนๆนะคะในปีหน้าทั้งหมดรวมทั้งสอนวิธีการเอาพลังงานของดาวพฤหัสไปดูกับดวงตัวเองด้วยนะคะเป็นเวลา1ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะเต็มๆเลยนะคะจุใจเลยนะคะในเรื่องของดาวพฤหัสนะคะดังนั้นใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ โอเคมาเรามาเริ่มนะคะสำหรับดาวพฤหัสเนี่ยหลักๆนะคะตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกแล้วมันจะมีการแบ่งนะคะคุณลักษณะของดวงดาวแล้วก็ราศีนะคะออกมาอีกนะคะถ้าเกิดว่าใครมีพื้นฐานในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตก เราจะรู้ว่าพลังงานของ ดาวพฤหัสเนี่ยค่ะเป็นพลังงานที่ เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของ ที่เขาเรียกว่าเปียกนะคะแล้วก็ร้อนนะคะส่วนราศีมีนเนี่ยเป็นพลังงานที่ เย็นนะคะแล้วก็เปียกนะคะสองคุณลักษณะนี้ค่ะของทั้งดาวนะคะพฤหัสนะคะแล้วก็ของทั้งราศีมีนเราจะเห็นว่ามีหนึ่งคุณลักษณะที่เขาเข้ากันได้คือเขาเปียกเหมือนกันนะคะดังนั้นการที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีมีนจึงเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากที่เรียกว่าพลังงานนะคะของดาวพฤหัสกับราศีมีนสามารถเข้ากันได้อย่างลงตัวนะคะเราไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมีนอยู่แล้วนะคะอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะนะคะว่าเขาเป็น traditional นะคะ rulership planet นะคะของราศีมีนนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะแต่พูดถึงข้อดีนะคะเวลาที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีมีนมันจะมีนะคะ พลังงานนะคะคุณสมบัติบางอย่างที่ลิงก์เข้ากันได้นะคะดังนั้นการที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีมีนจึงเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากของดาวพฤหัสเพราะดาวพฤหัสได้เข้าสู่ จุดที่ตัวเองเป็นเจ้าเรือนจุดที่เป็นบ้านของตัวเองนะคะดังนั้นดาวพฤหัสที่เป็นดาวศุภเคราะห์อยู่แล้วดาวพฤหัสที่เป็นดาวที่ส่งผลดีอยู่แล้วนะคะเมื่อเขาอารมณ์ดีเขาจะส่งผลดีมากขึ้นไปอีกนะคะทีนี้เนี่ยนะคะดาวพฤหัสเนี่ยนะคะอยู่ในราศีกุมนะคะมาในปี 2021 ทั้งปีเนาะ นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาอึดอัดมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วล่ะนะคะที่เขาย้ายเข้าสู่ราศีมังกรใช่ไหมคะเพราะว่าราศีมังกรเป็นจุดที่ดาวพฤหัส depression นะคะ แล้วทีนี้พอดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยก็มาเจอกับดาวเสาร์อีกนะคะซึ่งการอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์ยังไงยังไงนะถึงแม้จะไม่ใช่องศาที่แบบ ใกล้กันนะคะดาวพฤหัสก็ยังได้รับพลังงานจากดาวเสาร์อยู่ดีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ สื่อถึงเรื่องของความคิดสื่อถึงเรื่องของสมองใช่ไหมความคิดที่เป็น logic เพราะเขาเป็นธาตุลมใช่ไหมคะแต่ว่าดาวพฤหัสค่ะเป็นดาวของ ปรัชญานะคะเป็นดาวของการที่ เขาเรียกว่าเข้าใจและมีความคิดในลักษณะที่มันไม่ใช่ความคิดที่เป็น logic อะค่ะดังนั้นดาวพฤหัสนะคะอยู่ในราศีกุมดาวพฤหัสจึงอึดอัดมากกว่าปกตินะคะเขาก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละเหมือนกันนะคะแล้วยังมาเจอกับดาวเสาร์อีกดังนั้นถึงแม้จุดนี้จะไม่ใช่จุดหลักๆที่ดาวพฤหัสจะ depression นะคะในราศีกุมแต่ดาวพฤหัสก็อึดอัดได้ด้วยพลังงานของราศีกุมนะคะที่เรารู้อยู่ว่ามันไม่ได้เข้ากับพลังงานของดาวพฤหัส ทีนี้นะคะพอดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในราศีกุมมานะคะในระยะเวลาปีที่แล้วเนี่ยจากที่เขาจะส่งผลดีก็กลายเป็นว่าเขาส่งผลดีได้ไม่เต็มที่นะคะเพราะว่าเขาโดนดาวเสาร์นะคะเข้ามาควบคุมเขาอยู่ด้วยถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยดาวเสาร์จะเป็นดาวที่เหมือนกับ เป็นคุณพ่อนะคะหรือเป็นคุณครูหรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าระเบียบมากๆเขาชอบควบคุมนะคะแต่ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มองโลกในแง่ดีมากๆดาวพฤหัสต้องการจะขยับขยายทุกสิ่งทุกอย่างให้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอดาวพฤหัสเข้าไปอยู่จุดไหนเขามีความสามารถในการที่จะ expand นะคะในการขยับขยายสิ่งต่างๆ ทีนี้เนี่ยดาวพฤหัสถึงแม้จะเป็นดาวที่ดีแต่เขาไม่ได้มีความสามารถขยับขยายแค่เรื่องที่ดีเท่านั้นนะคะความสามารถของเขาคือการขยับขยายดังนั้นเขาขยายทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะดังนั้นการที่ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนร่วมเรือนกับดาวเสาร์นะคะมันก็กลายเป็นว่าดาวพฤหัสไปขยับขยายพลังงานนะคะที่ไม่ดีนะคะของดาวเสาร์ด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นนะคะในปีที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะรู้สึกได้เลยเหมือนว่าอาจจะเกิดความอึดอัดนะคะหรือหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าถูกควบคุมอยู่ก็ได้นะคะหรือหลายๆคนมีความรู้สึกเครียดนะคะกดดันนะซึ่งความกดดันนี้อาจจะมาจากภายในของตัวเราเองก็ได้หรืออาจจะมาจากสถานการณ์ภายนอกหรือคนรอบตัวเราก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสเขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะจนกระทั่งนะคะเขาย้ายเข้าสู่ราศีมีนก็คือช่วงนี้นะคะ วันที่ 29 นะคะธันวาคมนะคะ2021 นะคะเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งเป็นจุดที่ดาวพฤหัส สบายตัวมากๆและที่สำคัญในหลักของทางโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะเวลาที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะเคลื่อนตัวออกจาก ราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนใช่ไหมเราจะรู้ว่า หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกอะค่ะดาวจะมีการทำมุมถึงกันถูกไหมคะในราศีในจากราศีเนี่ยดาวจะมีการทำมุมถึงกันในชาร์ตดวงของเรานะคะทีนี้พอดาวพฤหัสย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยมันเป็น2ราศีที่ไม่ได้ทำมุมถึงกัน major aspect นะคะไม่ได้ทำมุม major aspect ถึงกันดังนั้นหมายถึงว่าดาวพฤหัสนะคะก็จะเคลื่อนตัวออกจากดาวเสาร์ในลักษณะที่ออกมาเลยอย่างเป็นทางการโดยที่ไม่ได้รับพลังงานจากดาวเสาร์อีกเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในปี หลายๆปีที่ผ่านมาค่ะดาวพฤหัสยังคงได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์นะคะรวมไปถึงปีที่แล้วเนี่ยที่เขาอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์เขาก็ยังถือว่าอยู่กับดาวเสาร์อยู่เห็นดาวเสาร์อยู่อะค่ะการที่ดาวมีพลังงานถึงกันทำมุมถึงกันในทางโหราศาสตร์ตะวันตกเขาจะเปรียบให้เหมือนดาวเนี่ยมองเห็นกันดังนั้นการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะคะทำให้ดาวเสาร์ไม่เห็นดาวพฤหัสอีกต่อไปเลยนะคะไม่อยู่ในสายตาแล้วล่ะนะคะทีนี้ดาวพฤหัสก็จะพ้นจากการถูกควบคุมจากพลังงานนะคะที่เครียดนะคะของดาวเสาร์ออกมาแล้วได้อยู่ในบ้านของตัวเองอีกดังนั้นแม่หมอบอกเลยว่าช่วงจังหวะเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีมีนคือช่วงจังหวะเวลาที่ดาวพฤหัสจะได้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะและเขาจะสามารถส่งผลดีมากๆนะคะให้กับดวงได้เช่นกันนะคะ แต่ว่านะคะทีนี้ความพิเศษนะคะของการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนเราจะรู้ถ้าเกิดใครศึกษาโหราศาสตร์ เรื่องของไซเคิลของดาวไซเคิลของดาวคืออะไรคือการเดินของดวงดาวเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ ดังนั้นการที่ดาวพฤหัสย้ายกลับเข้าสู่ราศีมีนนั่นหมายถึงว่าเขาใช้เวลา 12 ปีนะคะในการกลับเข้ามาในบ้านของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะมีดาวอยู่ในราศีมีนนะคะหรือมีจุดสำคัญอยู่ในราศีมีนนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังได้รับนะคะ พลังงานจากดาวพฤหัสนะคะที่จะเข้ามากำหนดชีวิตคุณหลังจากนี้อีก12 ปีนะคะ แต่ความพิเศษมากกว่านั้นที่ตั้งใจมาทำคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องของไซโคของดาวนะคะหรือไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสจะส่งผลดียังไงแต่ว่าจะบอกว่า ในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะมีรายละเอียดที่พิเศษลงไปอีกนะคะถ้าทุกคนจะเคยได้ยินในเรื่องของ Fixed Star นะคะ Fixed Star นะคะเป็นดาวที่ซ่อนตัวนะคะอยู่ในองศาต่างๆในชาร์ตดวงของเรา Fixed Star คือดาว Constellation กลุ่มดาวบนท้องฟ้าของเรานี่แหละค่ะ ที่สามารถนะคะส่งผลนะคะอย่างมากถึงดวงได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสนะคะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยที่0องศาเนี่ยนะคะมัน จะบอกว่าดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนใน0องศาเนี่ยดาวพฤหัสจะไป activate นะคะจะไปกุมนะคะกับ fixed star ดวงหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าโฟมาโฮนะคะซึ่ง fixed star ดวงนี้อยู่ที่3องศา51ลิบดาราศีมีนนะคะซึ่ง ดาวพฤหัสนะคะหลังจากวันที่29นี้นะคะธันวาคมนี้ไปจนถึง26มกรานะคะ2022นะคะดาวพฤหัสนะคะจะเข้าไปกุมกับ fixed star ดวงนี้ที่ชื่อว่าโฟมาโฮนะคะแล้วจะไป activate พลังงานของโฟมาโฮขึ้นมานะคะดังนั้นนะคะดาวพฤหัสในช่วง1เดือนหลังจากนี้ค่ะไม่ใช่ดาวพฤหัสปกตินะคะดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีมีนปกติดีอยู่แล้วนะคะแต่การที่เขาไป activate fixed star นะคะดวงนี้เนี่ยโฟมาโฮเนี่ยคือ fixed star ที่อยู่1ใน4ของ Royal Star นะคะ Royal Star คืออะไรคือดาวที่ส่องสว่างที่สุดบนท้องฟ้าและส่งผลดีที่สุดให้กับดวงนะคะ ดังนั้นนะคะช่วงจังหวะเวลา1เดือนหลังจากนี้นะคะใครนะคะที่มีจุดองศานะคะลัคนาราศีมีนนะคะที่0นะคะถึง3องศานะคะ0ถึง5องศาก็ได้อ่ะ0ถึง5องศานะคะ หรือใครมีดาวนะคะที่สำคัญในพื้นดวงนะคะ เน้นเป็นดาว traditional planet 7 ดวงนะคะดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสและดาวเสาร์เนี่ย ใครมีดาว7ดวงนี้นะคะอยู่ที่ 3-5 องศาราศีมีนนะคะคุณจะได้รับพลังงานจากโฟมาโฮนี้ไปเต็มๆนะคะดังนั้นอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสไม่ใช่ดาวพฤหัสธรรมดาเมื่ออยู่ใน 0-5 องศาราศีมีนเพราะว่าเขาได้รับพลังงานนะคะที่ดีมากๆจาก fixed star ที่ชื่อว่าโฟมาโฮนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ประตูของโอกาสนะคะของดาวพฤหัสที่เปิดให้กับคุณในรอบ12ปีเนี่ยมันถือว่าดีอยู่แล้วนะคะแต่ประตูที่เปิดในรอบ12ปีในระยะเวลาเกือบ1เดือนหลังจากนี้จะเป็นประตูที่ปูพรมแดงให้กับใครหลายๆคนนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่พลังงานของดาวพฤหัสธรรมดาที่เข้ามากลุ่มกับลัคนาของเราแต่มันคือดาวพฤหัสนะคะที่เข้ามา activate fixed star นะคะดวงนี้ให้เกิดขึ้นนะคะซึ่ง fixed star ดวงนี้ส่งผลในเรื่องของความสำเร็จนะคะส่งผลในเรื่องของ การพัฒนาในเรื่องของ spirituality นะคะดังนั้นเนี่ยใครนะคะที่มีความรู้สึกว่าช่วงจังหวะเวลาที่ผ่านมามันเครียดเหลือเกินนะคะ มันกดดันเหลือเกินนะคะมันแบบมันมีปัญหาต่างๆนานาเข้ามาจงใช้ช่วงจังหวะเวลาเกือบ1เดือนหลังจากนี้ค่ะในการที่จะปลดปล่อยสิ่งต่างๆออกไปนะคะเพื่อที่เราจะได้รับพลังงานออกมาพลังงานใหม่ๆเข้ามานะคะการที่ดาวพฤหัสไป activate ดาวที่ดีมากๆ fixed star ดวงนี้เนี่ยทำให้ประตูนะคะที่ดีอ่ะประตูบานเนี้ยนะคะที่ประตูโอกาสที่กำลังจะเปิดปกติเนี่ยไม่ใช่ประตูโอกาส ที่ดีธรรมดาแต่มันดีมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเราจะต้องพยายามเคลียร์ energy ของเราไปทั้งหมดเพราะว่าการที่เรา ให้เปรียบคนเราเหมือนแก้วอะค่ะถ้าทุกอย่างมันเต็มไปหมดอะมันไม่สามารถรับอะไรใหม่ๆเข้ามาได้อยู่แล้วนะคะดังนั้นการที่คุณจะได้รับพลังงานที่ดีในครั้งนี้ได้อย่างเต็มที่คุณจะต้องเคลียร์ energy ทุกอย่างออกไป ช่วงจังหวะ1เดือนหลังจากนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากถ้าคุณจะ พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณของคุณอย่างเช่น การทำสมาธินะคะ หรือว่าในเรื่องฝึกในเรื่องของ meditation นะคะหรือถ้าใครนะคะสวดมนต์อยู่แล้วแนะนำว่านะคะสิ้นปีนี้ให้สวดมนต์ข้ามปีเลยนะคะเพราะว่าเป็นจังหวะโอกาสที่ดีมากที่คุณจะได้รับพลังที่ดีประตูสวรรค์เปิดอะพูดแบบนี้ค่ะนะคะดังนั้นเป็นประตูที่มันวิเศษมากๆนะคะซึ่งมันไม่ใช่ประตูของดาวพฤหัสธรรมดาแต่เป็นดาวพฤหัสนะคะที่อยู่กับ fixed star ดวงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าใดๆแล้วนะคะทุกคนจะไม่ได้รับผลที่ดีเท่ากันทั้งหมดนะคะเพราะขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยว่าตามพื้นดวงของคุณแล้วดาวพฤหัสคุณเสียหรือเปล่านะคะคุณเป็นดวงเกิดประเภทไหนนะคะเพราะดาวพฤหัสจะให้ผลดีที่สุดกับคนดวงเกิดประเภทที่เป็นดวงเกิดกลางวันหรือ diurnal sex chart มากกว่าดวงเกิดกลางคืนนะคะดังนั้นทุกอย่างมีรายละเอียดนะคะมี depth ของมันนะคะแต่ว่า ถือว่าเป็นจังหวะเวลาโอกาสที่ดีมากๆในช่วงเกือบ1เดือนหลังจากนี้นะคะขอให้คุณพยายาม calm ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่า fixed star ดวงนี้โฟมาโฮเนี่ยเป็น fixed star ที่เกี่ยวกับ spiritual นะคะเป็น fixed star ที่เกี่ยวกับความ creative นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะพลังงานของเขาเนี่ยจะเคลื่อนเข้ามาได้นะคะมันจะเข้ามาอย่าง soft มากที่สุดนะคะดังนั้นคุณจะต้อง เขาเรียกว่ามีสติมากที่สุดนะคะมีสมาธิมากที่สุดดังนั้นถึงอย่างที่บอกว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีในการที่จะพัฒนาในเรื่องของ spiritual ของตัวเองอย่างเช่นการฝึก meditation นะคะสมาธิโยคะก็ได้นะคะใครที่แบบอาจจะไม่ใช่ศาสนาพุทธหรือว่าไม่ได้สวดมนต์ นะคะแต่ถ้าใครสวดมนต์อยู่แล้วแนะนำให้สวดมนต์ข้ามปีในปีนี้จะค่อนข้างดีมากๆนะคะว่าคุณจะฟีลได้ถึงพลังงานที่กำลังจะเข้ามานะคะโอเคสำหรับนะคะคนที่ อาจจะมีความรู้สึกสนใจนะคะในเรื่องของ Fixed Star นะคะเพราะว่าจะบอกให้ว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะคะ Fixed Star เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในการที่เราเอามาช่วยในการอ่านดวงนะคะซึ่งปกติคนที่มีดาวในพื้นดวงที่ได้รับอิทธิพลต่างๆนะคะจาก Fixed Star ดวงต่างๆเนี่ยในพื้นดวงเนี่ย ดาวพวกนั้นจะมีความพิเศษมากกว่าดาวปกติที่เรารู้นะคะดังนั้นใครที่สนใจนะคะที่ อาจจะเป็นคนที่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของโหราศาสตร์อยู่แล้วล่ะนะคะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณ work กับดาวปกติเนี่ย10 ดวงในชาร์ตของคุณเนี่ยมากพอละนะคะคุณอยากได้ depth นะคะหรือรายละเอียดที่มากขึ้นในการอ่านดวงทำให้การอ่านดวงของคุณให้ลูกค้าหรือการอ่านดวงให้ตัวคุณเองเนี่ย special มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณนะคะสามารถศึกษาในเรื่องของ Fixed Star เพิ่มเติมได้หรือถ้าเกิดใครสนใจนะคะสามารถนะคะติดต่อนะคะมาขอวิดีโอ record ในเรื่องของ Fixed Star ได้นะคะเพราะว่าแม่หมอนะคะสอนในเรื่องของ Fixed Star นะคะ ในคอร์ส Advanced เหมือนกันนะคะซึ่งได้เอาวิดีโอ live record นะคะมาแบ่งนะคะให้ทุกคนได้ศึกษาเหมือนกันนะคะแต่ว่าขอเป็นคนที่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องโหราศาสตร์มาแล้วนะคะเพราะว่า ดาวที่เรา ต้องเข้าใจดาวปกติอะค่ะ10 ดวงก่อนนะคะเราถึงจะไปดูเรื่องของ Fixed Star ต่อได้นะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะสามารถทักมาได้นะคะรายละเอียดนะคะอยู่ใน description box ข้างล่างนะคะ แล้วสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะกับพลังงานของดาวพฤหัสนะคะในครั้งนี้นะคะประตูของโอกาสในครั้งนี้นะคะ12 ปีมาครั้งหนึ่งในราศีมีนนะคะดังนั้นขอให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆได้รับสิ่งดีๆจากดาวพฤหัสในครั้งนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะอัพคลิปนะคะให้เรื่อยๆนะคะแล้วปีหน้าเราก็เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ